สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษ เนื่องในโอกาสสำคัญ วันครบรอบ หกสิบหก ปี วันคล้ายวันสถาปนา โรงเรียนเมืองพัทยา เก้า วัดโพธิสัมพันธ์ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองปลัดรักษาราชการแทนปลัดเมืองพัทยา ท่านเรือตรีปราโมทย์ ทับทิม มาเป็นแขกพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรอง ก่อนอื่นเราอยากให้ท่านรองกล่าวถึงโรงเรียนเมืองพัทยา เก้า ในมุมมองของท่าน ในฐานะศิษย์เก่าและผู้บังคับบัญชาค่ะ
ครับสำหรับสถานศึกษาแห่งนี้นะครับโรงเรียนเมืองพัทยาเก้าหรือโรงเรียนวัดโพธิสัมพันธ์ นะครับก็เป็นสถานศึกษาที่มีชื่อเสียงนะครับมีกระบวนการ เรียนการสอนที่มีความพร้อมเหมาะสำหรับที่จะ เป็นสถานศึกษาที่บ่มเพาะลูกหลานของชาวเมืองพัทยาให้ได้มีความรู้ได้มีโอกาสศึกษาในระดับ ที่สูงสูงขึ้นนะครับในระดับ มหาวิทยาลัยต่อไป ผมเองในฐานะศิษย์เก่าโรงเรียน พัทยาเมืองพัทยาเก้าหรือโรงเรียนวัดโพธิสัมพันธ์ ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ ที่ได้เคยเป็น ศิษย์เก่าที่นี่ แล้วก็ได้มองเห็นความก้าวหน้าความเจริญความเปลี่ยนแปลงของสถานศึกษาแห่งนี้นะครับก็ ถึงบัดนี้ นะครับก็ยังนึกถึงภาพของโรงเรียนสมัยอดีตเปรียบเทียบถึงปัจจุบันแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงมีความพัฒนาอย่างมากครับสถานศึกษาแห่งนี้ นะครับมีความร่มรื่นมีความเป็นระเบียบ มีความ อบอุ่นครับทั้งครูบาอาจารย์ความพร้อมของสถานที่ต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีครับที่ โรงเรียนเมืองพัทยาเก้าหรือโรงเรียนวัดโพธิสัมพันธ์เติบโตมาจนถึงปีที่หกสิบหก ครับ
ท้ายนี้อยากให้ท่านกล่าวเชิญชวนศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน รวมถึงผู้ปกครอง เข้ามาร่วมงานการจัดนิทรรศการ วันครบรอบ หกสิบหก ปีโรงเรียนเมืองพัทยา เก้า ในรูปแบบ New Normal ในวันที่ สอง กันยายนนี้ค่ะ
ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตได้เชิญชวนศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนพญา เมืองพัทยาเก้านะครับหรือโรงเรียนวัดโพธิสัมพันธ์แห่งนี้ ที่จะได้ร่วมกันนะครับ ในโอกาสครบรอบ หกสิบหก ปีของสถานศึกษาแห่งนี้ ร่วมกันชมนิทรรศการในระบบออนไลน์นะครับในวันที่เราจะจัดงานในวันที่ สอง กันยายนนะครับที่จะถึงนี้ก็ขอเชิญชวนและก็เข้าร่วมกิจกรรมกันมากๆครับ
วันนี้เราต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเรือตรีปราโมทย์ ทับทิม รองปลัดรักษาราชการแทนปลัดเมืองพัทยาเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาให้วิสัยทัศน์ในมุมมองของท่านถึงโรงเรียนเมืองพัทยา เก้า ของเรา กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ